พระพิฆเนศองค์นี้นะคะเป็นปางเสวยสุขนะคะ ความกว้างของฐานเนี่ย ประมาณเกือบหนึ่งฟุตนะคะ ส่วนความสูงขององค์พระพิฆเนศวร ปางเสวยสุขที่นั่งอยู่บนนกยูงบัลลังก์ตรงนี้นะคะ มีความสูงเนี่ยแปดนิ้วนะคะส่วนความกว้างตั้งแต่ปลายจนกระทั่ง ถึงตรงนี้นะคะ ตรงมุมเนี้ย ความกว้างเนี่ยสูง ความยาวเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งฟุตได้นะคะ องค์นี้เนี่ยเป็นนำเข้าจากอินเดียนะคะ แล้วก็งานค่อนข้างละเอียดนะคะ สายตาขององค์พ่อเนี่ยก็จะคมกริบ มีสี่กรนะคะ ถือประตักแล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์แท่น แล้วก็มีอาวุธติดมือนะคะ ก็คือ ประตัก ลวดลายบนแท่นฐานเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะคะ ด้านข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นลายฉลุ งานทองเหลืองของอินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว นะคะ สวยงามนะคะของสำหรับปางพระพิฆเนศวรในปางนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ปางที่คนอินเดียหรือคนไทยเนี่ยนิยมบูชา นะคะ ปางนี้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดสนใจ ติดต่อมาที่ หน้าเพจหรือเว็บไซต์นะคะ ทางเราเนี่ยมี ส่วนลดให้สำหรับในปางนี้มีไม่กี่องค์นะคะที่อยู่ในเมืองไทย ติดต่อเว็บไซต์พระพิฆเนศวรหรือติดต่อคุณนารินีสิงห์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง นะคะสำหรับปาง นั่งบัลลังก์เสวยสุขในปางนี้นะคะ เปิดให้บูชาในราคาพิเศษ นะคะ ก่อนคเนศจตุรถี เรียนเชิญมาชมที่แกลเลอรี่ได้นะคะ มีหลายร้อยองค์นะคะ สำหรับปางพระพิฆเนศวรนำเข้าจากอินเดียทั้งเรซินทั้งทองเหลือง แล้วก็งานดินงานปูนมีหมดนะคะ แล้วเราจะดูในการขึ้นหิ้งนะคะ ขึ้นหิ้งวันเวลาอันเหมาะสม สำหรับการขึ้นหิ้งด้วย ฤกษ์ยามใน การดู แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ